กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพบกับผมไซเบอร์สวันนี้เราอยู่ในรายการขอส่องหน่อยในการ์ดใหม่กับชุดใหม่ เอ็น ดี บี เอฟ ที อ้าวเฮีย บี เอฟ เอ็น ที ดี ศูนย์หนึ่ง นะฮะ เป็นชุดพร้อมเล่นของภาคใหม่ New Drive ที่คนไทยเขาทำขึ้นมาเองเพราะคนญี่ปุ่นไม่ทำต่อและเจ๊งนะฮะ
นิวไฟ
ก็จะ New Drive ก็คือการรีจักรวาลใหม่กลับมายุคกาโออีกครั้งตื่นจากฝันจากภาคชินอีกทีหนึ่งที่สเกลพลังนี่มั่วซั่วกันไปหมดเลยนะฮะตอนนี้
ตื่น
ก็เราจะมากลับมากันมาในยุคที่พลังโจมตีพลังป้องกันหนึ่งหมื่นนี่คือถือว่าเยอะโคตรๆตีแทบไม่เข้านะฮะ ก็เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
อ๋อ แล้วก็เหมือนของยุคกาโอตอนแรกก็คือมา Dragon World แล้วก็ Danger World สองเซตมาขายตอนแรก
ใช่ แล้วเราจะเริ่มจาก Dragon World ก่อนเป็นชุดพร้อมเล่นนะฮะ ก็ใบแรกที่เขาโชว์เลยก็คือ Gigan Sword Dragon เป็นไซส์สามพลังโจมตี แปดพัน พลังป้องกัน แปดพัน มีสี่ Critical
แรงมากเลย
ถ้าถ้าถ้าคือสำหรับยุคนั้นนี่คือแรงนะ ถ้าถ้าแบบเอามาเล่นกับภาคชินนี่ วะตีตีใครแทบไม่เข้าเลย
อะไรอะอะไร แปดพันแปดพันอะไรอะ
เขาเขาคือจ่ายสอง gauge แล้วก็ทิ้งการ์ดด้วย ทำไมไม่อยู่กับ Legend World อะนาย ของดีมากเลยนะเนี่ย เมื่อการนี้เข้าสู่สนามทำลาย monster หนึ่งใบสนามคู่แข่งนี่มีไซส์สองหรือต่ำกว่า โอเค ก็เอฟเฟกต์ไม่ได้ขนาดนั้น ก็ถือว่าดีอยู่ เอามากันกลางได้ ต่อไป จามาดาดราก้อน พลังโจมเป็นไซส์สองพลังโจมตี แปดพัน พลังป้องกัน สี่พัน มีสอง critical ก็
น่าจะเป็นตัวเก่าตัวธรรมดา
ไซส์สองก็ ใช้ได้เลย ตีแรงกว่าแจ็คอีก ไป ต่อไปเป็น buddy เป็น Rising Flare Dragon นี่คือ keyword ใหม่ก็คือ Buddy Gift นะฮะ มันจะเป็น
เดี๋ยวเราค่อยไปพูดถึงตอนไอ้นี่ตอนไปดูกัน
นั่นแหละ มันจะเป็นอันนั้นแหละ เขาเขาคือจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็พลังชีวิตหนึ่งหน่วย เมื่อการนี้เข้าสู่สนามทำลาย monster แข่งที่มี power สี่พัน หรือต่ำกว่าใบหนึ่งเอฟเฟกต์น่าจะเปลี่ยนไปถ้าจำไม่ผิดนะฮะ ต่อไป Extreme Sword Dragon
อ่าคู่หูเก่ากา
ไซส์สอง เออ
ไม่สิ monster ใน deck กาโอ
monster เด็กกาโอ เท่จริง พลังโจมตี ห้าพัน พลังงาน สี่พัน สาม critical ก็ประมาณนี้แหละครับ monster ยุคนู่นน่ะ ต่อไป Thousand Rapier Dragon
หลายคนชอบตัวนี้เพราะว่าเท่
ใช่ แล้วก็อยู่มาตั้งแต่ภาคภาคแรกจนถึงภาค X เลยนะฮะ ก็เป็นตัวดีมาก พลังโจมตีห้าพัน
ห้าพันสอง
สองคีหนึ่งพัน
แล้วก็
ได้อยู่
ตัวต่อไป
เป็น Bear Trap Fang Dragon skill ของเขาคือระหว่าง turn คู่แข่งเมื่อการที่ทำลายจากความสามารถของการเวทมนต์ของคู่แข่งจะหนึ่ง gauge หากจ่ายสร้างความเสียหายให้คู่แข่งหนึ่งหน่วย มีกับว่าเป็นแบบตัวที่แบบเราแบบไม่ต้องอ่านความสามารถให้คู่แข่งรู้อะ
ก็ตามชื่อนะแบร์แท็บกับดักหมี
มีพลังโจมตี สี่พัน สองคีแล้วก็พลังกัน สองพัน ก็ ไซส์หนึ่งก็ถือว่าเยอะนะกูอะ ต่อไป
โอ้คลาสสิกอีกตัว
Systemic Dagger Dragon เป็นโคตรคลาสสิกอีกหนึ่งตัวมีพลังโจมตี สามพัน สอง คีแล้วกัน สามพัน เท่ากัน ต่อไป Dragon Breed จ่ายหนึ่ง gauge
ประเทศว่ะ
counter ทำลาย monster หนึ่งใบที่มี power สี่พัน หรือต่ำกว่าใบหนึ่ง
ก็โอเค <chuckles> ใช้ได้แล้ว
ต่อไปโคตรของโคตรดี Dragonic Grimoire
แล้วก็มีของใหม่ด้วย ซี เอ็น Turn
ซี เอ็น turn อันนี้ไม่
มันก็คือเคาน์เตอร์ turn นั่นแหละ
เออเคาน์เตอร์ต่อ turn อะไรสักอย่างไม่รู้ เดี๋ยวเขาค่อยเอามาบอก รายการนี้ได้เมื่อเรามีพลังชีวิตห้าหน่วยหรือต่ำกว่า เราทิ้งการ์ดทุกใบบนมือจั่วสามรายการนี้ได้แม้เราไม่มีการ์ดบนมือด้วยเออมีบอก
ก็จะจั่วฟรีสามไป
ใช่จั่วฟรีสามใบ มีใบนี้อยู่บนมือไล่ไปเลยจั่วฟรี กันมือไม่กันมือหมด ต่อไป
<chuckles>
Drago Energy
พลังยุคแรกสุด <chuckles>
เมเคาน์เตอร์เรื่องมังกรกเหล็กที่กำลังต่อสู้หนึ่งใบในสนาม monster นั้นได้รับ power สามพัน defense สามพัน และก็ counter attack จนจบการต่อสู้ counter attack ก็คือเป็นถ้าตีมาแล้วเราไม่ตายนะ เราจะเอ่อทำลาย monster ที่ตีเรามาที่มีพลังป้องกันน้อยกว่าพลังโจมตีของเรานะฮะ ถือว่าเป็นการทำลาย ต่อไป Dragon Shield โล่แห่งมังกรเขียว
คลาส
โคตรคลาสสิกรายการนี้ได้ระหว่างการโจมตีของเธอคู่แข่งแล้วเราไม่มี monster อยู่ในช่องกลางด้วย เคาน์เตอร์ยกเลิกการโจมตี heal หนึ่งคลาสสิกใช่ไหมล่ะ
<chuckles>
ต่อไปดาบมังกร Drago Brave equip cost คือทิ้งการ์ดหนึ่งใบบนมือแล้วก็จ่ายหนึ่ง
ของเจ้าเทคุ
gauge มีเขียนไว้บอกด้วย
เทคครับก้าแข้ง
กล้าแก่งไม่เกรงใจใคร
ห้าพันสามที <chuckles>
ต่อไป อุ้ยคลาสสิกกาแกนทัวร์
โอ้
Punisher ไม้ตายนั่นเองและการได้เมื่อคู่แข่งมีพลังสี่หน่วยหรือต่ำกว่าโดยเราและคู่แข่งไม่มี monster อยู่ในช่องกลาง แบบเท่ cast cost คือจ่ายสี่ gauge อ่ะมันก็จะแพงๆหน่อยนี่แหละเนี่ยถูกต้อง การนี้ไม่สามารถถูกยกเลิก และความเสียหายจากความสามารถการนี้ไม่ถูกลดลงได้ ความสามารถก็คือยิงสี่นั่นเอง
อืมโอเค <chuckles> ไม้ตายคลาสสิกจัด
อันนี้เป็นการ์ด buddy gift ที่เอามาแทน buddy gift ที่แบบเรา call ปุ๊บเราจะได้เลือดหนึ่งนะฮะ มันจะเอามาแทนแล้ว
ๆอันนี้ก็จะได้เป็นการ์ดแทน <chuckles>
อ่า เป็นการ์ด Rising Flare Dragon เมื่อเราเมื่อเรา
ไม่ได้
buddy เมื่อเรา buddy call เราจะได้การ์ดนี้นะฮะ อ่า มันจะเป็นความสามารถเลือกใช้หนึ่งอย่างก็คือใน turn นี้ buddy ได้รับ power สองพัน กับเราได้ชิ้นหนึ่งหน่วย แล้วก็ใบบนสุดเข้า gauge ก็ดีอยู่
ก็ Rising Flare ได้เยอะขึ้น
อืม ได้เยอะขึ้น
<chuckles> การ์ดจะสวยด้วยนะชอบ <chuckles>
ต่อไปก็ flag นั่นแหละ มันต้องแถมมาอยู่แล้ว ถ้าไม่ไม่มีก็เล่นไม่ได้อะนะ
<chuckles>
อ่ะ ต่อไปเป็นของรีบัดดี้นะฮะ ที่ของเอ่อญี่ปุ่นไม่มีนะฮะ
เป็น
เราเอามาทำกันเองก็คือ
ภาคนิวไทมี <chuckles>
กระดิ่งคากุระแห่งการชาบู เอ้ย บูชารีบัดดี้ อันนี้เนี่ยเห็นไหมเป็นรี ที เอช เนี่ยไม่มันไม่มีของญี่ปุ่นนะนะ อ่าความสามารถคือการ์ดใบนี้บนสนามและ item ที่มีการ์ดนี้ใน soul ไม่ถูกทำลาย น่าจะเทคเดิม หากการ์ดนี้อยู่ใน soul ของ item เรา การ์ดนี้ไม่ถูกถอดและ item ของเราจะไม่ถูกนำกลับขึ้นมือโดยผลของการ์ดคู่แข่ง แล้วก็เมื่อจบ turn ของแต่ละฝ่ายสวมใส่การ์ดนี้จาก soul item และนำการ์ดที่สวมใส่ก่อนหน้านี้กลับขึ้นมือฟาร์มใหม่ของเทพไฟฟ้าอยู่แล้วนะ Counter Act กระดิ่งคากุระแห่งการบูชา หากเราสวมใส่ item นี้เป็น item อยู่ เอ่อนำเทพไฟฟ้าไซส์สามจำนวนหนึ่งใบจากมือวางทับ การที่วางทับจะถือเป็น item จนกว่าจะออกสนามด้วย
อืมโอเค
ต่อไป มังกรอัศวินจักรพรรดิสายฟ้าดรัมบังเกอร์ดราก้อนรีบัดดี้
เก่งขึ้นเยอะเลยอ่ะดราม่าเนี้ย
ก็เป็นดำล่างล่อเป้าของจักรพรรดิสายฟ้าที่โคตรเก่งเลย ขอคอร์สคือนำการ์ดสองใบจาก drop เข้าสู่อา call เดิมด้วยไม่มี gauge ไม่ต้องจ่าย แล้วก็มีความสามารถ act หนึ่งครั้งต่อหนึ่ง turn เลือก Magic World Dungeon World หรือ Hero World ใน turn นี้ชื่อ World ของการ์ดนี้จะถือว่าเป็นชื่อ World เดียวกับที่เลือกด้วย ก็คือเขาเอาเพิ่ม Dungeon World มา
อันนี้
ตอนแรกจะมีแค่ Magic กับ Hero อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งหัก flag เป็นกองทัพจักรพรรดิสายฟ้าเขี้ยวมังกร การ์ดนี้ช่อง drop จะถือว่าเป็นชื่อ Magic World Dungeon World และ Hero World ด้วย ก็คือถมว่าถมได้
สามเวิลด์ตึง
ไม่รู้ว่ามันนับว่ามันยังเป็น Dragon World อยู่หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ แล้วก็เมื่อคู่แข่งสั่งโจมตีอ่าเปลี่ยนเป้าหมายโอเค มี soulguard triple attack แล้วก็
ๆเหมือนเดิม
penetrate เพิ่ม penetrate กับ triple attack มา ตอนแรกจะมี soulguard กับ
แต่ keyword
double ใช่ เป็น keyword ใหม่
keyword หักแต่เราเป็นจักรพรรดิสายฟ้านี่คือบังคับใส่แน่นอน
ขี้โกง ขี้โกงมาก
รอบร่างนี้บังคับใส่แน่นอน
โคตรขี้โกงเลย ถมฟรีจัดแหละต่อไป อันนี้เป็นเผ่าไม้ก็คือ
เผาไม้
สิบสอง นักกษัตริย์นะฮะ สิบสอง นักกษัตริย์ปีมะโรงไดนัสเราโจมตี สองพัน สองคีพลังประกัน สองพัน เป็นไซส์หนึ่งข้อคอคือจ่ายหนึ่ง gauge ระหว่าง turn ของเราต่อจำนวน สิบสอง นักกษัตริย์ที่มือชื่อแตกต่างกับบนสนามและในช่อง drop ของเราการนี้เราเพิ่มบวก หนึ่งพัน มี move
สิบสองนักษัตริย์จะเป็น deck ที่เป็น world กระจายกระจายเยอะ
ใช่
เปิดก่อนในภาค New Drive เลย
น่าจะเป็นเดี๋ยวเขาก็มี flag มาให้แล้วมั้ง flag สิบสอง นักกษัตริย์เนี่ย ต่อไป Bronze Shield Dragon
ไม่เคยเห็นหน้าเว้ยในเมะ
ก็ ไม่เคยเห็นเหมือนกันไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวไว้กันกลางเนี่ยมีพลังป้องกัน
หกพันเลยเหรอ
หกพัน หนึ่งคีพลังโจมตี สองพัน ก็คือเอาไว้กันกลางเลยนะเนี่ยตัวเนี้ย เก่งอยู่ ต่อไป ดามังกร ดาโกฟิลิส ไอตะกี้คือกล้าแก่ง อันนี้คือเหี้ยมหาญ
ที่หาร
พลังโจมตี สองพันคีสอง
สามพันที่สอง
โอเค ใช้ได้
หมดสำหรับดราก้อนเวิลด์
อ่า Dragon World หมดแล้ว เราไปดูอันต่อไปก็คือ Danger World กันต่อใช่อ่ะ ตัวแรกเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็คือตัวนี้
เมื่อในแบล็กเดกก็เป็น ที ดี ศูนย์สองจ่ายสาม gauge สี่ชิเก้าพันแปดพัน
โอเค ง่ายดีว่ะ ไม่มีอะไรเลย
ไซส์สาม กริฟฟินไซส์สองเจ็ดพันที่สามสามพันการโคตรน้อย แล้วก็มีเอฟเฟกต์เมื่อการที่ถูกทำลายเราสามารถจ่ายหนึ่ง gauge หากจ่ายได้พลังชีวิตหนึ่งหน่วย
อ๋อ โอเค ได้
แดนเจอร์แดนเจอร์จริงๆ
นี่ buddy เรา
อาร์เมอร์ไนท์เซอร์วิรัสมี buddy gift แน่นอนอยู่แล้วเพราะเป็น
อืม
buddy ไซส์สองห้าพันที่สองห้าพันแอคเราสามารถนำ monster อาร์เมอร์ไนท์หนึ่งใบบนสนามเราที่มีไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าเข้า soul ของการ์ดนี้ได้เข้า soul ของเซอร์วิรัสได้แหละ
ว้าว
แล้วก็ฟูไฟเราสามารถถอด soul หนึ่งใบจาก monster นี้เพื่อทำลาย monster หนึ่งใบบนสนามคู่แข่ง soul guard ถ้า monster นี้ต้องออกจากสนามเราถอด soul หนึ่งใบจาก monster นี้ให้การ์ดนี้ยังอยู่บนสนามได้
ใช่ทุกคนอันนี้
โอเค รู้กันดี
ต่อไป
อาร์เมอร์ไนท์มิโนทอร์ไซส์สองห้าพันห้าพันสามที่เล่นง่ายมากเลยแดนเจอร์
นี่
โอ้ตัวคลาสสิก
อามาไนโอเกอร์
โอเกอร์ ไซส์หนึ่งห้าพัน cri สอง defense สามพันต่อไป Armor Knight Hellhound อันนี้ตัวใหม่ไม่เคยเห็นนะ monster size หนึ่ง power ห้าพัน cri หนึ่ง defense หกพันค่อนข้างหนาอยู่นะสำหรับไซส์หนึ่งเนี่ยหกพัน
โคตรหนาเลยแหละ
เอ เอ็น Turn ไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้ Hellhound เมื่อการนี้ถูกนำเข้า soul จากความสามารถของ monster Armor Knight ของเราฮิวหนึ่งยืนคู่กับเซอร์เบรัสเมื่อกี้
อื้อหือ
ตัวต่อไป Armor Knight Wizard
มีด้วย
Power สามพัน cri สอง Defense ห้าพัน Defense หนาอีกแล้ว เมื่อ item ของเราสั่งโจมตี เราสามารถนำการ์ดนี้จากบนสนามเข้า gauge เติม gauge ให้ฟรีหนึ่งอัน <laughs> หนึ่งครั้ง
ว้าว
ไม่ติด once per turn ด้วย ตัวต่อไปคลาสสิกอีกตัวตัวมีมด้วย
แน่ จบละตัวสังเวย
Armor Knight Eagle Power สี่พัน cri หนึ่ง Defense หนึ่งพัน monster size ศูนย์เป็นตัวไว้โดนกิน
อืมจริง ต่อไป
ต่อไปโลหิตฟาดฟันร่ายการนี้ได้เมื่อเราไม่มี monster อยู่ในช่องกลาง cast cost คือจ่ายหนึ่ง gauge ทำลาย monster ที่มีไซส์หนึ่งหรือสองบนสนามหนึ่งใบ แค่นั้นแหละ
พลังพลังทำให้มีอำนาจเบเวอร์จิลหรือไง
ต่อไปฟาวิกฤต
อ่ะ
การ์ดเก่าแต่ละอันร่ายการนี้ได้เมื่อเรามีพลังชีวิตห้าหน่วยหรือต่ำกว่า cast cost คือจ่ายหนึ่ง gauge counter turn เราจั่วการ์ดสองใบ
โอเคง่ายจังผนึกสีทิศ
ง่ายดี อันนี้ตีทิศ
อืม
ร่ายการนี้ได้ในระหว่างการโจมตี turn คู่แข่งและเราไม่มี monster อยู่ช่องกลาง ยกเว้นการโจมตีโง่ๆเลย
เชี่ยโลมังกรเลยสัตว์
ต่อไปเดอรมปาน
อืม
ร่ายการนี้ได้เมื่อเราสวมใส่อาวุธและเราไม่มี monster อยู่ในช่องกลาง counter turn เราได้พลังชีวิตสี่หน่วย พลังชีวิตที่ได้รับลดลงหนึ่งหน่วยตามจำนวนเดินลมปราณในช่อง drop ก็โอเคแหละ
อืม
ก็ไม่ได้แย่
อืมลดเรื่อยๆหอวิปลาส
item แน่นอนที่อารากามิเราต้องมี item อยู่แล้ว
ใช่
หอกวิปลาส equip cost คือจ่ายสอง gauge penetrate แล้วก็ห้าพันสอง cri นี่หอกนี้สิหอกที่พี่แกใช้บ่อยในเมหอกทลายภูผา
หอกทลายภูผา
power สามพัน cri สองง่ายๆเลย
ไม่รู้ว่าแกใช้ทำไมเอฟเฟกต์ก็ไม่มีนี่
ต่อไปไม้ตายของเฮียแก Drill Bunker
วัด
ดีนะไม่มีคำว่าดำอยู่ข้างหน้า
จบละ
ร่ายการนี้ได้เมื่อเราไม่มี monster อยู่ในช่องกลาง cast cost คือจ่ายสาม gauge เลือกอาวุธหนึ่งบนสนามใน turn นี้การ์ดที่เลือกได้รับ power บวกสี่พัน cri critical บวกสองและ penetrate จากอาวุธนั้น stand อยู่สั่งอาวุธนั้นโจมตีเลย
โอ้สามารถโจมตีได้ Final Phase ด้วยว้าว
มาการ์ด buddy gift ของเซอร์เบรัสสวยมากสีดำสีเหลือง
เออสีดำสีทองดิเหลืองอะไรหรอกเนี่ย
เหมือนของ Rising Flare เลือกใช้ได้
ใช่
เอฟเฟกต์แรกก็คือนำการ์ดบนมือของเราหนึ่งใบเข้า soul ของ monster ที่เป็น buddy ของเราบนสนามเซอร์เบรัสมี soul เพิ่มเจ๋ง
โอ้
กับสร้างความเสียหายสำหรับชีวิตเราหนึ่งหน่วย ใน turn นี้ item ของเราบวก power สองพัน
อื้อหือกัดเลือดด้วย what the fuck อ๋อแฟตแตงเจอร์เวิลด์
โอ้มาละนิทาน
นิทานมายา
ของเก่าก็แรงอยู่แล้ว นิทานมายา X b i b l i o
ลีบี
รีบัดดี้หากการนี้บนสนามไม่มี soul อยู่ การนี้จะไม่ถูกนำกลับขึ้นมือด้วยผลของการคู่แข่ง น่าจะเพิ่มเอฟเฟกต์แรกมาเพราะจำไม่ได้
อืม
<laughs> เมื่อ monster นิทานบนสนามของเราจะถูกทำลายหรือถูกนำกลับขึ้นมือจากพลังชีวิตหนึ่งหน่วยหากจ่าย นำการ์ดใบนั้นเข้า soul สามารถเป็นสามารถจ่ายได้
อืม
Counteract สาม turn
ก็คือสามครั้งต่อ turn call monster
ฟรี turn เราสามารถ call monster หนึ่งใบจาก soul ของการนี้โดยจ่ายแค่ cost ได้
แต่ก่อนมัน call เท่าไหร่ก็ได้ไงถ้ากูจะไม่ผิดนะ
สามพัน อันนี้มีสาม turn
เออ call ได้สามครั้งต่อ turn นะ โดนรอยทีปาไปก็เจ็บอ่ะ
นี่ไงคอมเมนต์บอกเราจะทีตุย
อ่า ต่อไป
ต่อไป Generic Rebuddy ซึ่งไม่เคยเห็นไม่เคยใช้
remove เออ ไม่ค่อย เราแม่ง ไม่พึ่ง
Remove Rebuddy จ่ายหนึ่ง gauge counter ถอด soul ไม่เกินสองใบจากการ์ดบนสนาม เอฟเฟกต์เก่าไม่แน่ใจทำอะไรได้
เออ ช่างมันเถอะ ต่อไป
สิบสองนักสัตว์ตัวต่อไปตัวที่สอง สิบสองนักสัตว์ปีชวด มิซูเนะเป็นหนู <laughs> ใช้ศูนย์ power สามพันคีหนึ่ง defense หนึ่งพันน้อยอยู่ แต่ deck มันน่าจะเก่งเรื่องปั๊ม power อยู่แล้ว
ใช่
เมื่อจบการต่อสู้ที่การนี้โจมตี เราสามารถนำการนี้จากบนสนามเข้า soul item ได้
เออ
แล้วก็หากการนี้อยู่ใน soul ของการ์ดบนสนามเรา สิบสอง นักสัตว์ทุกใบบนสนามของเราได้ power บวกพัน โอ้ ให้ power ฟรีหนึ่งพัน
อืม ก็ยืนโซน
หมดแล้ว
อ่า เกลี้ยงแล้ว
แต่เจอแม่งแป๊บเดียวไม่ต้องอะไรเยอะ
มันยังน้อยอยู่ เออ มันยังน้อยอยู่ มันแค่ชุดเริ่มต้นไง เออ น้อยแหละ แต่เขาจะมี
แต่อยากลองเล่นเลย สิบสอง นักสัตว์
เออ น่าจะ มันน่าจะแบบเน้นช่อง drop เน้นบนสนามแบบถมเยอะอยู่นะ
สไตล์กูอยู่แล้วเน้นช่อง drop เนี่ย
เออ ในช่อง drop เน้นถม เน้นอะไรก็ว่าไป เออ อืม ก็หมดไปที่เรียบร้อยสำหรับ เอ่อ เอ็น ดี บี เอฟ เอ็น ที ดี ศูนย์หนึ่ง และ ศูนย์สอง เป็นชุด New Dive เป็นการรีจักรวาลภาคใหม่ของ Dragon World แล้วก็ Danger World เป็นชุดพร้อมเล่นมาให้เล่นนะฮะ
เดี๋ยว deck อื่นๆจะตามมาต่อ
deck เสริม deck เสริมต่างๆ ก็จะเดี๋ยวจะตามมาทีหลังนะฮะ ก็เราจะได้ตื่นจากฝันกันสักที พอ เอ่อ Ultimate Gaga ปล่อยออกมาแล้วก็
ถ้า ถ้าจำไม่ผิด น่าจะแจ็คน่าจะต่อ ถ้าจะไม่ผิดนะแจ็คกับเมจิกเวิลด์น่าจะมาต่อ
อ่าแจ็คกับเมจิกจะจะต่อเลย เดี๋ยวมาอ่านกัน โอเค ก็ใครที่เข้ามาดูเข้ามาอะไรผมก็ขอบคุณขอบใจขอบพระทัยอาริกาแตงกันนะครับ วันนี้ผมกับเพื่อนผมก็ขอลากันไปก่อน เพราะว่า มันสั้นจริงๆ
คลิปนี้มันเร็วมาก
คลิปที่ไปเร็วสั้น
มันเร็วมากเพราะว่าแต่มันเป็นการ์ดเก่าด้วย
ใช่ แต่ว่าเราจะมีคลิปอื่นลงมาตามนะฮะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม <laughs> บาย อ้าว อ้าวภูมิ เออ เออ อันนี้กูกด stop recording ไม่ได้
จบละ